งานใหม่คืออะไร งานโอนโค้ดคืออะไร ไม่เข้าใจบอกมือใหม่หน่อย อ่ะ มาดูกันนะครับวิดีโอนี้นะ เท่าที่ผมทำมานะครับ คืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนาะ สวัสดีครับ ผมวรวุฒินะครับ จาก แฟร์ดี เน็ตเวิร์ค นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยโทรเบอร์นี้ได้เลย หรือว่าจะแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับ ใครที่สนใจขายพรบประกันภัยรถยนต์นะครับ หรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกซื้อใช้ราคาทุนนะ ก็ติดตามช่องนี้แล้วก็ดูได้เลยนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ปกตินะครับงานใหม่นะครับ เวลาที่เราหรือว่าเอ่อที่ตัวแทนใหม่นะครับ เพิ่งเคยขายครั้งแรกเนี่ยอาจจะงงว่า เอ๊ะ งานใหม่คืออะไร งานโอนโค้ดคืออะไร ทำไมมันต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อ่ะ ในกรณีงานใหม่นะครับ ก็คืองานลูกค้าทำบริษัทเดิม เช่นของเดิมลูกค้าทำกับกุ๊กไก่ประกันภัยนะครับ แต่ว่าปีนี้ลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นบริษัทประกันอื่นนะ อันนี้เราเรียกว่าเช็คงานใหม่ได้นะครับ เอกสารเนี่ยก็จะใช้สำเนาทะเบียนรถ แล้วก็หน้าตารางกรมธรรม์เดิมนะครับ หนึ่งก็คือเพื่อที่จะดูว่าเดิมลูกค้ามีทุนประกันอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็จะใช้แบบนี้นะ อันนี้เรียกว่างานใหม่ คือเปลี่ยนที่ใหม่ไปนะครับ หรือว่าไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ แต่ว่าอยากทำประกันนะครับ แล้วก็เอ่อเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ใช้เอกสารเช็คเบี้ยทั่วไปนะครับ ถ้าไม่เคยทำประกันก็ใช้เหมือนกันเลย ก็คือสำเนาทะเบียนรถ แล้วก็หน้าตารางกรมธรรม์เดิม ถ้าเป็นสองบวกสามบวกก็ใช้แค่สำเนาทะเบียนรถอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สามารถเช็คออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสามารถให้เอ่อเจ้าหน้าที่ ไลน์ แอดเช็คให้ก็ได้นะครับ อันนี้สามารถทำได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่สมัครนี่ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code สมัครตรงนี้ได้นะครับ <laughs> อ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็คืองานโอนโค้ดนะครับ งานโอนโค้ดคืออะไรนะครับ อันนี้ก็อธิบายง่ายๆเนาะ จะได้เข้าใจกันเนาะ งานโอนโค้ดนะครับ ก็คืองานที่สมมุติว่าลูกค้าเดิมนะครับ ทำอยู่ที่บริษัทกุ๊กไก่ประกันภัยนะครับ ปีนี้ลูกค้าอยากจะมาต่อกับเรา แต่ว่าก็ทำที่กุ๊กไก่ประกันภัยเหมือนกันนะครับ ทำบริษัทประกันกุ๊กไก่นะ ก็เป็นบริษัทเดิม แต่ว่าลูกค้าต้องการเปลี่ยนที่นะ เดิมลูกค้าอาจจะใช้โบรกเกอร์อื่นอยู่ แต่ว่าปีนี้ลูกค้าจะมาต่อกับเรานะครับ ก็จะต้องใช้เอกสารเพิ่มเติมก็คือจะเป็นเอกสารโอนโค้ดนะครับ ให้เซ็นพร้อมแนบกับสำเนาสำเนาบัตรประชาชนนะครับ หรือว่าสำเนาทะเบียนรถนะครับ เพื่อเช็คราคาเนาะ เอกสารตรงนี้เนี่ยสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ทาง ไลน์ แอดให้ส่งมาให้ได้นะครับ เขาจะมีตัวอย่างให้ดูเนาะ แล้วก็ต้องใช้เอกสารอะไรเซ็นยังไงเนี่ยสามารถแจ้งทาง ไลน์ แอดได้นะครับ ในกรณีที่เป็นงานโอนโค้ดนะครับ เอ่อ เบี้ยประกันเนี่ยจะออกค่อนข้างช้า แต่ว่าถ้าเป็นของ เอ่อ วิริยะประกันภัยนะครับ วิริยะก็จะออกไวมาก บางที่เนี่ยจะออกแค่วันเดียวก็คือสามารถรู้ได้เลยว่าโอนโค้ดได้ไหมนะครับ มีที่โอนไม่ได้เหมือนกันนะครับ มีที่โอนไม่ได้เหมือนกัน ก็คือบริษัทประกันเดิมก็จะเสียลูกค้าไปนะครับ ลูกค้าก็จะไปเจอที่ใหม่นะครับ สดใสใช้ไรกว่าเดิม ราคาถูกกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีนะครับ แล้วแต่เลยเนาะ แล้วก็ที่ผมเจองานโอนโค้ดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น เพื่อนๆของเราเนาะที่มีรถแล้วก็เป็นสมัครสมาชิกซื้อใช้นะครับ ต้องการทำประกันบริษัทเดิม แต่ว่าเปลี่ยนมาให้ทางแฟร์ดีนะครับ เป็นผู้ดูแลนะ ก็จะต้องมีเอกสารโอนโค้ดนะครับ ซึ่งในกรณีถ้าสมมุติว่าส่งเช็คเบี้ยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันแบบเอ้ยยังไม่เสร็จอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ก็เจ้าหน้าที่เขาจะบอกนะครับว่าอ๋อพี่อันนี้เป็นบริษัทเดิมนะ ต้องมีเอกสารโอนโค้ดรบกวนเซ็นเอกสารโอนโค้ดมา อันนี้คือง่ายเลย เพราะว่า <laughs> เราเป็นเจ้าของรถเอง อันนี้เซ็นแป๊บเดียวก็รู้เรื่องนะครับ แต่ว่าบางที่เนี่ยเขาโอนไม่ได้นะครับ โอนไม่ได้ก็หาที่อื่นใหม่นะครับ ง่ายๆแบบนั้นเลยเนาะ โอเค ก็น่าจะเข้าใจนะครับ งานใหม่กับงานโอนโค้ดเนาะ เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับสนใจนะ ไม่ว่าจะ เอ่อ ไม่รู้จะทำอะไรอยากหาอาชีพเสริม <laughs> ผมมองว่าขายพรบประกันภัยรถยนต์เป็นอาชีพที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ แต่ว่าต้องใช้ความเข้าใจนิดนึง แล้วก็จะใช้ในส่วนของผมว่าถ้าแจ้งงานหรือว่า เอ่อ ส่งงานไปนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ก็สามารถทำออนไลน์ได้นะ มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถเช็คเบี้ย แล้วก็ขายพรบขายประกันภัยรถยนต์ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยอยู่แล้ว ทำที่อื่นก็มาทำกับเราได้นะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ นายหน้าประกันชีวิตนะครับ ตัวแทนประกันชีวิต นายหน้าประกันชีวิต ไม่เคยทำสอบถามได้นะครับ หรือว่าสมัครแล้วก็ลองดูก่อนก็ได้นะ สมัครฟรีนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะ ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะ สวัสดีครับ